สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีมาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเลยค่ะท่านผู้ชมข้าวผักข้าวจิ้มน้ำพริกปลาทูค่ะก็จะมีข้าวมีปลาทูทอดเอาไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีปลาทูทอดเอาไว้แล้วก็จะมีหมูสไลด์ทอดนะคะแล้วก็จะมีข้าวนะคะมีผักจิ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็จะตำน้ำพริกปลาทูนะคะท่านผู้ชมค่ะ เครื่องตำน้ำพริกปลาทูก็จะมีปลาทูแกะไว้นะคะท่านผู้ชมก็จะมีมะนาวนะคะมีมะนาวแล้วก็จะมีน้ำปลานะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีผงนัวนะคะหรือว่าผงปรุงรสนะคะผงชูรสนั่นเองนะคะท่านผู้ชมและมีกระเทียมพริกขั่วเอาไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะเริ่มตำเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะใส่พริกทั้งหมดคั่วเอาไว้เตรียมพริกคั่วกระเทียมคั่วแล้วก็หอมคั่วใส่ลงไปในครกเลยค่ะท่านผู้ชมแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วเราก็ตำนะคะท่านผู้ชม ก็ตำลงไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตำประมาณนี้นะคะทำทุกอย่างให้พริกหอมกระเทียมทุกอย่างละเอียดนะคะทุกอย่างก็เอาไปคั่วให้สุกก่อนนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็เอาไปคั่วจากนั้นคุณแม่ก็จะมาตำนะคะท่านผู้ชม ก็จะมาใส่ครกตำแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะตำให้เสร็จก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อตำพริกหอมกระเทียมละเริ่มละเอียดพอสมควรแล้วนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะเอาปลาทูเนี่ยค่ะที่ทอดแล้วแกะเอาไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะใส่ตำลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม ตำแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็ตำลงไป ตำประมาณนี้ ใช้ช้อน น้ำพริกปลาทูก็จะอร่อย ใครๆก็ตำได้นะคะท่านผู้ชม เป็นเมนูที่แบบไม่ยากมากระวังก้างนะคะท่านผู้ชม ที่คุณแม่ก็จะแกะ ไม่หมดก็ต้องคอยระวังนิดนึง บางทีตาคนแก่เนาะ ก็จะมีพลาดบ้าง ก็จะอร่อยดีนะคะเป็นน้ำพริกสุขภาพ ผักน้ำพริกกินข้าวหมดหม้อหมดไห เป็นเมนูไทยๆที่แบบเป็นเมนูที่แซ่บมากที่สุด ที่คนไทยชอบกิน เมนูน้ำพริกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาทูน้ำพริกแห้งน้ำพริกอะไรก็แล้วแต่คนไทยก็จะชอบกิน ก็จะตำ ให้ปลาทูกับพริกทุกอย่างที่เราคั่วไว้ให้มันเข้ากัน ชอบแหลกมากแหลกน้อยขนาดไหนท่านผู้ชมก็จัดการไปเลยค่ะน้ำพริกปลาทูไหม วันนี้บ้านคุณแม่ก็จะกินเมนูง่ายๆแต่ก็อร่อยได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ปรุงรสชาติ ก็ไม่ยากอะไรนะคะน้ำพริกปลาทูของเรา ทุกอย่างก็จะสุกหมดแล้วอะค่ะพริกก็สุกอะไรก็สุกเราก็จะคั่วทุกอย่าง คั่วทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม คั่วลงไป เราก็ปรุงรสชาติด้วยมะนาว ถ้าหวานก็จะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป นิดหนึ่งก็แล้วแต่ค่ะ เปรี้ยวหวานเค็ม ให้เนื้อปลาทูเขาละเอียดนิดนึง ก็จะได้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะปรุงรสชาตินะคะท่านผู้ชม ก็จะปรุงรสชาติด้วย มะนาวค่ะมะนาวสดๆจากต้นนะคะท่านผู้ชมค่ะก็บีบลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม บีบลงไปแล้วแต่ ชอบเปรี้ยวชอบ รสอะไรก็บีบลงไปเลย คุณแม่ก็จะผ่าซีกเอาไว้นะคะท่านผู้ชม มะนาวนี้ก็จะน้ำเยอะหน่อย ก็จะบีบลงไปเปรี้ยวรสชาติเข้มข้นหน่อย คุณแม่ก็จะบีบลงไปให้หมด ถ้าใครแบบชอบเหลวๆหน่อยก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าใครชอบแบบ แห้งๆคลุกคลิกคลุกคลิกก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เติมมะนาวลงไปแล้วเราก็จะเติมน้ำปลาลงไปนะคะท่านผู้ชม เติมน้ำปลาลงไป1ช้อน เอา2ช้อนพอเพราะน้ำปลาของคุณแม่เค็ม ก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะท่านผู้ชม ก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วแต่ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะตัดเค็มด้วย น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตาลทรายนิดหน่อย ถ้าใครไม่กินน้ำตาลทรายก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าลงไปค่ะท่านผู้ชม ก็คลุกเคล้าลงไป ประมาณนี้ น่ากินทีเดียว แล้วก็คลุกเคล้าไปค่ะ คุณแม่คลุกเคล้าก่อนนะคะท่านผู้ชม เราก็จะเอา ไม้ตีพริกบดลงไป ใครจะใส่ต้นหอมผักชีก็ใส่ลงไป ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะน่าอร่อยเดี๋ยวก็เอาไว้เท่านี้ก่อนคุณแม่จะตักใส่ถ้วยก่อนค่ะท่านผู้ชม ข้าวผักจิ้มน้ำพริกปลาทูของคุณแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะน้ำพริกคุณแม่ก็จะตำน้ำพริกปลาทูเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็จะมีข้าวนะคะ1ถ้วยก็จะมีปลาทูที่ยังไม่ได้แกะนะคะท่านผู้ชมมีแตงกวา มีผักชีต้นหอมแล้วก็แล้วแต่จะมีผักอะไรก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเราก็จะมากินแกล้มกันกับน้ำพริกปลาทูของเรารสแซ่บๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมอาหารไทยๆสไตล์ไทยๆเราก็อร่อยได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่ต้องมากไม่ต้องเรื่องมากเลยค่ะท่านผู้ชมเราก็อร่อยในสไตล์ง่ายๆของเราเราก็แซ่บได้อร่อยได้นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้คุณแม่ก็เลยมาตำน้ำพริกปลาทูกินในฤดูหนาวกินแซ่บๆกันไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยให้เป็นกำลังใจแม่และน้องเกศินีเพื่อทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม